นี่จ้ะเพื่อนๆเก็บกินไม่หวัดไม่ไหวจ้ะอยู่บ้านเราดูสิยอดอวบๆทั้งนั้นเลยจ้ะกระถิน โอ้ยอ่อนซอนเนาะจ้ะ นี่อยู่เมืองนอกก็ได้แค่ฝันน้ำลายไหลเนาะจ้ะทรมาน อยากกินผักพื้นบ้านเรา ไม่ได้กินสมใจอยากตั้ง20 กว่าปี นี่จ้ะครั้งนี้จะกินให้สมอยากเลยดูดิ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยพูดแล้วขนลุกเห็นแล้วขนลุกจ้ะดูสิ นี่ ฝักแก่ๆ พี่มนชอบแบบนี้นะคะชอบทั้งฝักอย่างนี้แล้วก็มานั่งรูดกินโอ้โหได้อรรถรสมาก นี่ก็ฝักอ่อนจ้ะเก็บกินไม่หวัดไม่ไหวจ้ะ โอเคค่ะทุกคนคิดถึงนะคะเดี๋ยวจะแวะเวียนเข้าไปส่งกำลังใจเนาะรอกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็กำลังยุ่งๆอีกอะยังไม่เสร็จ นะคะรอสักน้อยหนึ่ง เดี๋ยว Weemon Bansuon จะทยอยไปค่ะสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้วิมลก็มาถึงสุรินทร์แล้วนะคะวันนี้ เป็นวันที่สองที่สามสิเป็นวันที่สามค่ะ อันนี้ก็เป็นทางธรรมดา ทางนี้แทบจะไม่มีรถนะคะเนี่ยแต่พอจอด อยากเก็บกระถินปุ๊บมีรถผ่านทันที นี่จ้ะ นี่กระถินจ้ะกระถินดูดูดูมาเด้อจะมาเก็บกระถินนำกันดูสิคะทั้งลูกทั้งผลทั้งยอด นี่จ้ะ พืดนั่นพระเอกจ้ะ นี่จ้ะฝั่งนี้ก็ดูดูดู ยอดกระถินงามๆทั้งนั้นเลยจ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนลาย นี่จ้ะ นี่เขาไม่ได้เรียกว่า คนหลงกรุงนะคะ เป็นคนหลงป่าจ้ะ หลงป่าหลงผักบ้านดูดิอุ้ยดูยอดจ้ะ ดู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  อุ้ยอ่อนซ้อนลายจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า นี่ สำหรับพวกเราที่เคยอยู่เมืองนอกเนาะ รู้จักว่าอาการหิวโหยผักบ้านเราเนี่ยมันเป็นยังไงดิโดยเฉพาะผักพื้นบ้านจ้ะดูสิยอดอุ้ยยอดบวบกากระถิน นี่ นี่ นี่จ้ะโอ้ยนั่นก็ทั้งนั้นเลย เนาะ
So, das ist schön.
<laughs> นี่จ้ะ เยอะ เดี๋ยวนะคะ
So, das ist genug. Kann nächsten Tag holen. Musst nicht jetzt den ganzen Baum nehmen, Schätzchen.
นะ นะ ไหนไหนในการสบายนี่จ้ะเห็นแล้วก็อ่อนซ้อน อุ้ยกินนวยจ้ะแบบนี้ แก่ไปไหมอ่ะ
Da ist schön.
เดี๋ยวโว้ นอนคนช่วยเก็บอ่ะ
Ja, schau mal.
โอเคเยอะ
Das ist schön.
เกนาว โอเคพอแค่นี้แล้วเนาะจ้ะแค่นี้ก็เหลือแหละอุนยงไอ้คิเนมอ่ะคาชตูชนาลทรากันอีกโหเลยเชิญนายงไง ยอด โเอาลืมปิดเดี๋ยวแป๊บนะคะ โอ้ย เก็บผักพอเห็นผักแล้วลืมอีกแล้วเห็นอะไรแล้วมันตื่นเต้นแล้วลืมจ้ะลืม stop นี่จ้ะ มาเอายอดไปสักหน่อยจ้ะ โอ้ยยอดงามหลายเบิ่งหัน นี่ งามหลายจ้ะเบิ่งหัน ปาด นี่ นี่อยู่บ้านเราเนาะ ผักแบบนี้ของฟรีจ้ะ ผักบ้านเราโอ้โห อาหารทะเลสดๆจะไม่ค่อยมีเนาะธรรมดาไม่เป็นไรจ้ะขอให้แต่ ได้กินผักที่ว่า โหยหามาตั้งนาน ดูจ้ะ ธรรมชาติมากๆค่ะเงียบเงียบสบายมากอะธรรมชาติ ต้องการธรรมชาติบำบัดแบบนี้นานแล้ว นี่จ้ะโอ้ยดูยอดสิ นี่ เดี๋ยวแป๊บจ้ะ โทษเด้อ โอ้โห มาเด้อจ้ะ มาเด้อจ้ะมาเก็บกระถินน้ำกันมาเด้อจ้ะ เพื่อนพี่น้องที่ว่าอยู่ ต่างประเทศเนาะ คนไทยน่ะไม่อดหรอกแบบนี้ แต่เพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศ ผักแบบนี้เป็นโอ้โหสวรรค์ ดูจ้ะเอาอีกยอดหนึ่ง พอไหม นั่น ไม่พอเอาอีกหน่อยจ้ะ เอาอีกหนึ่ง โอเคจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พอแล้วจ้ะเนาะ นู่นโอ้โหเนี่ย นี่ทั้งล็อกเลย ไปจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> ได้กินสมใจพอดีให้น้องแกเป็นมือกล้องให้จ้ะมาจ้ะ ว่าจะตกวะ นี่จ้ะโอ้ยยอดกระถินงามมาก <laughs> ขอโทษนะคะแบบดีใจออกหน้าออกตาเนาะ อุ้ยรอมาตั้งหลายปีดูดิ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งหันป๊าดคืองามแท้เบิ่งหันเดี๋ยวเด้อแป๊บเด้อ เห็นบ่เห็นบ่ <laughs> อุ้ยงามแท้งามแท้จ้ะเดี๋ยวเด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวดิ หักซะหน่อย นี่ อ่ะ เอาเห็นไหม
เห็นอยู่พี่
นี่เด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อมาเก็บกระถินน้ำกันยอดอ่อนอ่อนจ้ะ ใหญ่ก็ใหญ่โอ้ย ใหญ่พอใหญ่พอจ้ะ <laughs> ปื๊ด นี่ โอ้ยบังหัน ยังว่าคนเมืองนอกคนเมืองนอกเนาะ เห็นผักบ้านเฮาแล้วก็โอ้ยน้ำลายไหลจ้ะ
ไม่ต้องซื้อด้วย
นี่จ้ะงามหลายบังหันแต่พอแล้วจ้ะเพราะว่า Weemon Bansuon ก็เก็บไปแล้วถุงใหญ่ๆจ้ะย่านแต่อันบ่อิ่มเนาะโอ้ย <laughs> เก็บแล้วก็กินบ่ หมดเบิ่งหันจ้ะเบิ่งนี่ งามบ่จ้ะโอ้ยงามหลายเนาะร้อนจะร้อนมากๆเลย นี่นะคะบรรยากาศบ้านทุ่งสวรรค์บ้านนา เงียบและเขียวขจีค่ะ รู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าฝน ฝนตกบ่อยจ้ะ เห็นไหมคะ สวยเนาะ ท้องฟ้า ปนกับเมฆ อันนี้ก็คือทุ่งนานะคะ เงียบเงียบโอ้ยเหมาะกับคนที่ อยากจะได้ธรรมชาติสุดๆจ้ะ พักผ่อนสมองนี่ นี่ เงียบมากเลย แล้วมีนกหลากหลายชนิดมากค่ะ บ้านเราเนาะเป็นเมืองร้อนนกหลากหลายชนิดสีสันที่ว่าสดใสจ้ะ นี่ โอ้ยมานะคะทุกคน มาเที่ยวบ้านนาค่ะ พักผ่อนสมองจ้ะ ส่วนต้นนี้ก็ วิมลตอนวิมลเป็นเด็กวิมลก็เรียกพญาราบนะคะเนี่ย ต้นเนี้ยเขาจะมีหนามเนาะพอโดนใบ เขาก็จะหุบลงจ้ะ เนี่ยแต่ที่อื่นไม่รู้นะคะ ว่าเขาเรียกกันยังไง นี่ พญาราบ สวรรค์บ้านนา โอ้ย กลับมาแล้วได้ไออุ่นได้กลิ่นทุ่งนา มีความสุขมากค่ะ ยอดสะเดาจ้ะ นี่สะเดาอ่อนๆเลยจ้ะแต่ไม่เก็บนะคะเพราะว่า Weemon Bansuon ไม่มีที่ทำกับข้าวค่ะ นี่ ยอดอ่อนๆจ้ะอ่อนๆอ่อนๆนี่สะเดา นี่จ้ะจอดนั่งพักจ้ะ ก็ไม่เห็นเห็ดนี่ค่ะน่าจะเป็นเห็ดนางฟ้าเนาะ นี่จ้าเมืองไทยก็มีเห็ดนะ นี่จ้ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะญาติๆช่วงนี้วิมลไม่ได้เข้าไปหานะคะ ยังไม่ได้ไป แวะเยี่ยมเยียนใครนะคะญาติๆจ้าเพราะว่า ทำธุระก่อนจ้ะ เนาะ น้องๆเดี๋ยวจะน้อยใจ จ้ะ นี่ค่ะ เฮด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  Paradies Paradies Vogel นกนกนก <laughs> นกเยอะมากตอนเช้า ถ่ายหลังกระจกอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ ไก่ก็มา โอ้โห มีทุกอย่างเลย <laughs>